คุณผู้ชมคะการปลดล็อกการเมืองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากจะเห็นภาพของนักการเมืองในแต่ละพรรคการเมืองขยับเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งแล้ว อาจจะต้องสรุปบรรยากาศทางการเมืองนะคะว่าสองขั้วอำนาจเนี่ยกำลังเปิดหน้าสู้ศึกเลือกตั้งกันอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งสองขั้วอำนาจที่ว่านี้นะคะถ้าเทียบให้เห็นภาพในทางการเมืองก็มีการช่วงชิงความได้เปรียบกันอยู่นะคะก็อาจจะหมายถึงบุคคลสองฝ่ายค่ะก็คือฝ่ายที่สนับสนุนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศและฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสชนะคะและน่าจะหมายถึงฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่ถูกเรียกว่าฝ่ายที่สืบทอดอำนาจที่ตอนนี้กำลังเปิดหน้าสู้ศึกการเลือกตั้งกันอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะถือว่าหลังปลดล็อกทางการเมืองแสดงตัวชัดเจนกองเชียร์กองไม่เชียร์แน่นอนค่ะว่าชัดเจนในเจตนาทางการเมืองออกมาบ้างแล้วล่ะค่ะ ถ้าจำกันได้ทันทีที่คสช.ปลดล็อกการเมืองนายทักษิณชินวัตรก็โพสต์ข้อความเปิดศึกทางการเมืองผ่านโลกโซเชียลค่ะแสดงทัศนะปฏิเสธรัฐธรรมนูญฉบับคสช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ใช่แค่จะสื่อสารกับประชาชนแต่น่าจะหมายถึงกำลังบอกคสช.ด้วยโดยเฉพาะการชี้ถึงจุดเริ่มต้นทวงคืนสิทธิเสรีภาพไม่ต่างอะไรกันค่ะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ลงพื้นที่แล้วประกาศตัวยอมตายในหน้าที่เพื่อทำความหวังของประชาชนให้เป็นจริงค่ะ
ถ้าเป็นนักการเมือง เต็มตัวนะเต็มตัวผมจะบอกผมไม่ใช่ก็ไม่ได้ตอนนี้ เพราะผมเป็นบริหารประเทศ ถ้าเป็นนักการเมืองดีใจโอ้โหคนมารับเยอะลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่ รู้ไหมว่าผมเป็นทุกข์อ่ะ แต่ผมยอมผมยอมเป็นทุกข์ยอมตายจากตรงเนี้ย เพราะผมกลับไปผมก็นอนทำไมเขาต้องมาหวังที่เรา ทำไมเขาต้องให้เรา ทำงาน เพราะเขามีความหวังไง เราต้องทำความหวังให้เป็นความจริง แต่เราจะมาหลอกลวงล่อลวงไม่ได้แล้วว่ามันเดี๋ยวจะดีขึ้นจะทำไม่ดีขึ้นเราก็ทำทีละขั้นทีละตอนอย่างนี้
แม้จะพูดตามวาระของการลงพื้นที่ก่อนประชุมครม.สัญจรที่หนองคายแต่ก็เป็นนัยยะสำคัญทางการเมืองค่ะยิ่งประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสุวิทย์เมสินทรีย์ที่ยอมรับว่าถึงเวลาเชิญแล้วและถ้อยแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่แม้จะไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธรับหรือเปล่าไม่รู้นี่คือคำพูดของพลเอกประยุทธ์นะคะนี่แหละค่ะกลยุทธ์ของฝ่ายที่ถูกเรียกว่าสืบทอดอำนาจน่าจะเล่นบทเลี้ยงกระแสเอาไว้เวลาถึงแล้วค่อยเปิดตัวจังหวะที่ได้เปรียบที่สุดแล้วก็ชี้โพรงออกมาค่ะโดยรองนายกวิษณุเครืองามเปิดตัววันรับสมัครเลือกตั้งเลยอย่างได้เพราะพรรคการเมืองต้องส่งชื่อนายกในบัญชีของพรรคต่อกกต.
การันตีให้ด้วยนะคะหลังเทียบเชิญตามธรรมเนียมจะลาออกไม่ลาออกก็ได้ยังคงปฏิบัติหน้าที่นายกตามกฎหมายได้เว้นแต่หาเสียงไม่ได้แต่ย้ำค่ะว่าไม่ผิดหากพรรคนั้นจะอ้างอิงถึงพลเอกประยุทธ์ก็พูดในทำนองเดียวกันนี้ด้วยนะคะส่วนฝั่งที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยก็เปิดเกมรุกด้วยนายใหญ่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศโพสต์ข้อความเปิดศึกทางการเมืองผ่านโลกโซเชียลต้องร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทวงคืนสิทธิเสรีภาพตามด้วยภารกิจของคนในพรรคตระกูลเพื่อเพื่อไทยก่อนค่ะโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรจิกกัดแบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบริบทของนายกบิ๊กตู่กับพรรคพลังประชารัฐคงไม่ได้เตรียมกันหรอกนะนี่น่าจะประชดนะคะไทยรักษาชาติจตุรนต์ฉายแสงค่ะซ้ำทับต้องหยุดการสืบทอดอำนาจรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยและนอกจากจะสวนกลับแล้วต้องบอกว่าคสช.กำลังเปิดเกมรุกไปด้วยค่ะโดยเฉพาะเงื่อนไขที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาชี้ว่าพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองในกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่งสัญญาณคล้ายๆว่ากลุ่มที่ว่านั้นแฝงตัวอยู่ในพรรคการเมืองแต่ยืนยันว่าคสช.ดูแลควบคุมได้ค่ะ
เราก็โฆษณาไปอย่างนั้นนะ ต่างคนต่างพูด ไม่มีนะ ไม่มีแล้วไม่มี นะไม่มีเหมือนเดิมนะไม่น่ากลัวหรอกไม่น่ากลัวเพราะประชาชนเข้าใจอ่ะ ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลทำงานยังไง ใช่ไหม ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย มันก็มีแต่คนพูดเท่านั้นแหละ ก็พูดให้ขัดแย้งอ่ะ แล้วจะทำยังไง เพราะคนเขาก็อยากจะพูดให้ ให้ประชาชนเข้าใจก็ประชาชนก็รัฐบาลก็ทำทุกทุกอย่างมาเกือบห้าปีแล้ว แล้วจะทำยังไง จะไปกลัวอะไร กลัวอะไรเธอกลัวเหรอ
ค่ะพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเข้าสู่กระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้วนะคะและวันพุธนี้ สิบเก้า ธันวาคมกกต.ก็จะเปิดหารือเพื่อพิจารณาร่างระเบียบการหาเสียงถ้ามีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ก็เชื่อค่ะว่าการเมืองจะร้อนแรงขึ้นแต่ทุกอย่างก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังขึ้นด้วยค่ะเพราะถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมายขึ้นมาการแข่งขันช่วงชิงอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมดในการเลือกตั้งค่ะเหลือเวลาอีก หกสิบเก้า วันก็จะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว หลายๆฝ่ายก็เตรียมพร้อมขยับขยายกันแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะดูแล้วนะคะยิ่งใกล้วันเลือกตั้งและหากกฎกติกาที่ออกมาหากดูแล้วนั้นไม่มีความเป็นธรรมในฝ่ายที่ตัวเองมองนะคะยิ่งจะทำให้แรงกระเพื่อมแล้วก็แรงสะท้อนน่าจะสะท้อนกลับไปยังถึงสี่รัฐมนตรีแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ